สวัสดีครับ วันนี้ไอทีน่ารู้ทีวีก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆไปเรียนรู้การลบบัญชี Gmail ออกจาก Smart Phone นะครับเออหลายๆท่านก็คือให้คนอื่นสมัครให้ หรือว่าร้านค้าสมัครให้ บางคนก็สมัครบัญชีอีเมลซ้อนกันนะครับ มีหลายบัญชีอยู่บนเครื่อง Smart Phone หรือว่าโทรศัพท์ของตัวเองเนี่ยก็คือมี สองสาม บัญชีบัญชีอีเมล ก็คือถ้าบัญชีไหนที่เราไม่ได้ใช้งาน ผมแนะนำให้ลบออกจาก Smart Phone ไม่ต้องไปเก็บไว้บนเครื่อง เพราะว่าบัญชี Gmail เนี่ยมีประโยชน์มากบน Smart Phone ของเรา ประโยชน์ยังไงก็คือสำรองข้อมูลต่างๆ เชื่อมโยงฐานข้อมูลระบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ อะไรประมาณนี้นะครับ เราต้องเลือกใช้บัญชีใดบัญชีหนึ่งบน Smart Phone ของเรานั่นเอง นอกจากคนคนนั้นจะมีความเชี่ยวชาญ มีความรู้ในเรื่องของอีเมลแล้วจะใช้กี่บัญชีก็ได้ เราไปดูกันเลยว่าทำอย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ไปที่ไปเปิดที่แอปพลิเคชันของ Gmail เอ่อแอปพลิเคชัน Gmail เนี่ยทุกเครื่องเอ่อขาดไม่ได้ เพราะอะไร เพราะว่ามีถ้ามีคนพยายามเจาะระบบอะไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ระบบธนาคารที่เราเชื่อมต่อกับบัญชีอีเมลของเราเนี่ย ระบบจะแจ้งมาที่อีเมลของเราตรงนี้เลย แจ้งผ่านตรงไหนครับ ข้างบนตัวนี้ระบบจะแจ้งนะครับ เห็นสถานะอยู่แถบด้านบนตัวนี้ เราก็สามารถที่เปิดดูได้ว่าเอ้ย ใครจะทำอะไรกับบัญชีอะไรต่างๆของเราได้ เพราะฉะนั้น Smart Phone ทุกเครื่องจะขาดตัวนี้ไม่ได้ เมื่อเราเจอแล้วเราก็กดเข้าไปเลยปุ๊บ กดเข้าไปลักษณะนี้นะครับ เปิดเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นลักษณะนี้ ถ้าใครไม่เคยส่งเมลไปไหน ไม่เคยสื่อสารกับใครอะไรประมาณนี้ก็จะไม่มีบัญชีอีเมล ไม่มีโชว์ในส่วนนี้นั่นเอง ที่เห็นอยู่ขณะนี้ก็คือเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน Gmail เวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นลักษณะนี้นั่นเองเอ่อถ้าแอป Gmail ของใครนะครับไม่เป็นหน้าต่างลักษณะนี้ก็ให้ทำการอัปเดตแอปนะครับเพื่อที่จะให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนั่นเอง เสร็จแล้วผมต้องการที่จะลบบัญชี Gmail ตัวนี้ออกทำอย่างไร ในส่วนนี้ก็จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราเอ่อเราจะกดในส่วนนี้นะครับที่รูปโปรไฟล์ของเรานั่นเองอ่ากดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บอ่าโอ้โหอันนี้คือบัญชีอีเมลของผมทั้งหมดเลยนะครับเยอะแยะเลยที่เห็นตัวนี้นะครับอ่าเราจะลบบัญชีอีเมลออกทำอย่างไรสไลด์ลงไปข้างล่างสุดเลย เราจะเห็นคำว่าจัดการบัญชีในอุปกรณ์เนี้ยจัดการบัญชีในอุปกรณ์เนี้ยให้เรากดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บอ่ากดเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราไปกดที่คำว่า Google เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปเลยที่ Google ติ้ง ไปเลยนะครับ ก็จะเจอบัญชีอีเมลทั้งหมดอยู่บน Smart Phone ของเรานั่นเองอต่อไปผมจะลบบัญชีตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้บัญชีอีเมลของผมตัวนี้ออกบัญชี ไอ ศูนย์ แปด สี่ หก หนึ่ง สาม หก หนึ่ง เจ็ด หก แอท จีเมล ดอท คอม เราก็กดเข้าไปที่บัญชี Gmail ที่เราต้องการลบปุ๊บ กดเข้าไปเลย เสร็จแล้ว Smart Phone แต่ละเครื่องแต่ละยี่ห้อการลบเนี้ยจะต่างกัน บางเครื่องจะลบจะจะเห็นนะครับ บางเครื่องจะเห็นปุ่มลบลบบัญชีอะไรประมาณนี้นะ แต่ของผมเนี่ยใช้ยี่ห้อ Vigo การลบก็คือเมื่อผมเข้ามาในส่วนของอีเมลตัวนี้แล้ว การลบก็คือจะมีปุ่มจุดไข่ปลา ด้านบนตัวนี้จะมีจุดไข่ปลา เราก็กดที่จุดไข่ปลาหนึ่งครั้ง จะมีคำว่านำบัญชีออกนำบัญชีออก เราก็ทำการกดปุ่มนะครับ เราก็ทำการกดรายการคำว่านำบัญชีออกตัวนี้หนึ่งครั้งปุ๊บก็จะถามก่อนนะครับ ถามเราก่อนว่าการนำบัญชีนี้ออกจะเป็นการลบข้อความรายชื่อติดต่ออย่างเงี้ยเป็นต้นนะทั้งหมดเลยจากโทรศัพท์ของเรา ถ้าเราโอเคจะลบละนะครับ ก็กดที่คำว่านำบัญชีออกทันทีเลย ก็สักครู่นะครับ เครื่องของผมเครื่องของผมเนี่ยจะช้าหน่อย รอสักครู่ นี่คือลบแล้วนะครับ ลบแล้วหายไปละในส่วนเนี้ยแต่เครื่องของผมจะอืดหน่อย อาจจะเอ่อเครื่องของผมเนี่ยจะช้าหน่อย คือเอ่อระบบจะลบข้อมูลบัญชีอีเมล การซิงค์ข้อมูลต่างๆ บน Smart Phone ของเรานะครับ ระบบก็จะทำการลบออกทั้งหมดเลยนี่ช้านะรอดูนะครับ จะใช้เวลานานเท่าไหร่ ในส่วนนี้ก็คือการลบบัญชีเอ่อ Gmail ออกจาก Smart Phone ของเรานะครับ ถ้าใครมีบัญชี Gmail หลายบัญชีอยู่บน Smart Phone หรือว่าบนโทรศัพท์ของเราเนี่ยบัญชีไหนไม่ได้ใช้งานก็คือควรที่จะลบออก เราต้องรอนะครับ ลักษณะนี้ก็คือเราต้องรอนั่นเองอผมจะลองลูกศรย้อนกลับไป กดก็ไม่ไปประมาณนี้นะครับ ลองเอ่อข้างล่างข้างล่าง ลองกดปุ๊บย้อนกลับก็ไม่ไปไหนถ้าเรากดไม่ไปไหนอย่างเงี้ยค้างอยู่ก็คือระบบทำงานอยู่เราไม่ต้องไปตกใจ ก็คือต้องรอบางเครื่องมันก็จะเร็วนะปุ๊บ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 เรียบร้อยแล้ว อันนี้คือการลบบัญชีเอ่อ Gmail ออกจาก Smart Phone ของเรานะครับ ก็ง่ายๆประมาณนี้นะ แล้วก็ที่สำคัญใครทำเป็นแล้วฝากไปสอนต่อด้วย การสอนคนอื่นนี่ก็คือจะเป็นการพัฒนานะครับ พัฒนาประสบการณ์ เป็นการเรียนรู้ด้วยตัวเองดีที่สุดคือการสอนคนอื่นนั่นเอง ถ้าใครทำเป็นแล้วก็ฝากไปสอนต่อด้วย โอเค วันนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านไม่มากก็น้อย ถ้าไม่ใช้แล้วก็กดปุ่มออกไปเลยนะปึ๊บปึ๊บออกจากบัญชีอีเมลเลยทิ้งเอ่อแล้วก็สุดท้ายก็ฝากกด subscribe หรือติดตามช่องให้ด้วยสำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อน พบกันใหม่ในคลิปถัดไปขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ